สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พามากินกุ้ง กุ้งดองซอสเกาหลีพี่น้องนี่ อันนี้ดองน้ำปลาแบบไทยๆ นะพี่น้อง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่าจ้ะ มีผักชีแกม จะเป็นยังไงบ้าง คอยไปดูกันเลยจ้า ไป สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับแม่น้องมายด์พาแซ่บ วันนี้พาไปกินกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี เขาเอิ้นโคชูจังนะจ๊ะ มันสิเป็นจั่งใด ตกใหญ่ ดูกิน อันนี้กุ้งดองซีอิ๊วธรรมดา ดองซอส ดองน้ำปลาบ้านเฮาธรรมดา พร้อมกระเทียม กระเทียม กระเทียมอร่อย กระเทียมแซ่บ คือชูกินมัน ว่าเอาต้ม มาจากกินกันแซ่บๆ ลองเบิ่งจ้ะ ว่าจะเป็นไง แซ่บๆ เยี่ยม <coughs> ซอสโคชูจัง ดองกุ้งเกาหลี แมวกัดกันเลย กัดกันแล้วหนึ่ง อร่อย ซอสเกาหลี ของไทย สูตรแม่น้องมายด์ อันนี้สูตรแม่น้องมายด์ อันนั้นสูตรเกาหลี กุ้งตัวใหญ่ แซ่บคือกันจ้ะ มันจะออกเค็มๆ เค็มบ่ได้เค็ม ออกหวานๆ นะพี่น้อง มันหวานเค็มๆ รสชาติพอดีเลย ตอนนี้ บ่เค็ม บ่เค็มแฮง บ่หวานแฮง แซ่บ นี่ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดข่อยนี่แหละ คำนี้ไง ผักชี แซ่บ มา อะไรก็อร่อย แซ่บทุกซอส น้ำซอสทั้งสองซอสแซ่บ นี่หวานๆ หวานๆ เค็มๆ หน่อยๆ เข้ากันกับกุ้งมากเลยพี่น้อง สรุปแล้วแซ่บ ไปหาซื้อเบิ่งเด้อ อยู่ในลาซาด้านั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ ซื้ออีหยังก่อน ซอสดองกุ้ง ดองปลาแซลมอน ดองปูเนาะ ของเกาหลี โคชูจังนะพี่น้อง แซ่บ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าจ้า ร่ำๆ รวยๆ สุขสุขคน ร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ